เด็กชายตัวเล็กแบกน้องสาวเดินตากแดดเพียงเพื่อตามหาพ่อ แต่เมื่อเศรษฐีใจดีช่วยไว้ เรื่องราวกลับพลิกผันสุดช็อก ใครคือพ่อที่แท้จริง และแม่ของเด็กคนนี้ซ่อนอะไรไว้มาตลอด10 ปี ความลับที่ถูกฝังไว้ในอดีตกำลังจะเปิดเผย เด็กชายตัวน้อยเดินเท้าเปล่าบนถนนร้อนระอุเหงื่อไหลซึมทั่วตัวเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง บนหลังมีน้องสาววัยทารกเกาะแน่นในผ้าขาวม้าเก่าๆ ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความหวังและเหน็ดเหนื่อย ข้างทางคือทุ่งหญ้าแห้งแล้ง ลมแรงพัดฝุ่นคลุ้งเข้าปากเข้าตา เขากระหายน้ำเสียงหายใจดังขึ้นทุกที แต่ยังคงเดินต่อ เด็กชายเดินผ่านตลาดที่ผู้คนไม่สนใจ มีเพียงเสียงเพลงจากลำโพงเก่าๆ ที่เขาร้องตามเบาๆ บ้านเราอยู่ไหนใจยังตาหา เสียงเขาสั่นแต่กลับทำให้บางคนชะงักหูฟัง เศรษฐีวัยกลางคนที่เดินผ่านมาหยุดยืน เขาหันไปมองเด็กชายที่ร้องเพลงด้วยน้ำตาคลอ ดวงตาเศรษฐีเบิกกว้างเมื่อมองใบหน้าของเด็ก ใบหน้านั้นคล้ายใครบางคนที่ฝังลึกในความทรงจำ เขาเดินเข้าไปใกล้ หัวใจเต้นแรงมือสั่น หนูชื่ออะไรเขาถามเบาๆ เด็กชายตอบด้วยเสียงอ่อนแรง ผมชื่อภูผาครับ เศรษฐีแทบทรุดลงกับพื้น นั่นคือชื่อลูกชายที่หายไปพร้อมภรรยาเมื่อหลายปีก่อน เขามองน้องสาวที่เกาะหลังเด็กชายอยู่ เด็กหญิงคนนั้นคล้ายภรรยาเขาอย่างน่าตกใจ เสียงรอบข้างเงียบลงมีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นโครมคราม เศรษฐีทรุดลงกอดเด็กชาย น้ำตาไหลอาบแก้ม แม่ของหนูชื่ออะไรลูก แม่ชื่อพิมพ์ครับตอนนี้ป่วยอยู่ในเพิงข้างวัด ชายชราหน้าซีดมือเย็นเฉียบ นั่นคือชื่อผู้หญิงที่เขาตามหามาทั้งชีวิต เขาลุกขึ้นทันทีพาเด็กชายขึ้นรถ ในใจเต็มไปด้วยคำถามคำตอบและความกลัว เมื่อไปถึงเพิงไม้เก่าๆข้างวัด เขาได้ยินเสียงไอเบาๆดังจากข้างใน เศรษฐีเดินเข้าไปช้าๆ ในแสงสลัวเขาเห็นหญิงสาวผอมแห้งนอนอยู่ เธอหันมาช้าๆ ดวงตาสบกับเขา ทั้งคู่จ้องกันนิ่งน้ำตาเริ่มรินจากสองข้างแก้มพร้อมกัน เธอพยายามยันตัวลุก แต่ร่างกายอ่อนแรงเกินไป เป็นไปไม่ได้ เธอพูดแผ่วเบา คุณจริงๆ หรือ เขานั่งลงข้างเธอ มือกุมมือเธอแน่น รอยยิ้มสั่นไหวของหญิงสาวทำให้หัวใจของเขาแตกสลาย และฟื้นคืนในเวลาเดียวกัน เสียงเด็กหญิงหัวเราะใสซื่อดังขึ้น เธอคลานมาหาแม่ ภาพครอบครัวที่เคยแตกสลายกลับมาอยู่พร้อมหน้า แต่ในวินาทีนั้นเองเสียงแตรรถก็ดังลั่นจากข้างนอก เสียงกรีดร้องของคนบางคนดังขึ้นอย่างตกใจ เศรษฐีหันขวับไปทางประตูด้วยความรู้สึกไม่ดีจับใจ เขาลุกขึ้นทันทีเดินออกไปหน้ากระท่อม ภาพที่เขาเห็นทำให้หัวใจหยุดเต้นวูบหนึ่ง ผู้ชายคนหนึ่งนอนแน่นิ่งอยู่กลางถนน เลือดไหลนองเต็มพื้น คนรอบข้างมุงดูด้วยความตกใจ เศรษฐีเบิกตากว้างเมื่อเห็นใบหน้า มันคือคนขับรถของเขาเอง ชายที่เขาไว้ใจที่สุด บนถนนมีรถหรูจอดนิ่งฝาท้ายเปิดอ้า ภายในมีเอกสารปึกใหญ่หล่นกระจัดกระจาย และภาพถ่ายครอบครัวของเขาในอดีต ในภาพนั้นมีผู้หญิงคนเดียวกับภรรยาของเขา แต่ในอ้อมแขนของเธอ กลับมีเด็กชายอีกคนที่เขาไม่รู้จัก หัวใจเศรษฐีเต้นผิดจังหวะ เขาหยิบภาพขึ้นมาดูใกล้ๆ มือเริ่มสั่น เขาหันกลับไปมองกระท่อม ใบหน้าภรรยายังคงยิ้มอ่อนโยนแต่ในตาเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ซ่อนเร้น เขาค่อยๆเดินกลับเข้าไป นั่งลงข้างเธออีกครั้ง พิมพ์เราต้องคุยกัน น้ำเสียงเขานุ่มแต่หนักแน่น หญิงสาวเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะหลบตาและหลั่งน้ำตาออกมาเงียบๆ หนูภูผาไม่ใช่ลูกของเราใช่ไหม คำถามนั้นทำให้บรรยากาศในเพิงเย็นลงทันตา หญิงสาวเงยหน้ามองเขา ดวงตาแดงช้ำเธอพยักหน้าชาๆ เขาคือลูกของฉันกับผู้ชายคนนั้น คนขับรถของคุณ เสียงเธอแทบไม่เป็นเสียง เศรษฐีหลับตาแน่นความรู้สึกปะทะกันในหัวใจ ความรักความเสียใจและความทรยศ เสียงลมหายใจน้องสาวของภูผาดังแผ่วๆอยู่ข้างๆ เด็กน้อยไม่รับรู้ถึงความสับสนรอบตัว ชายชราลืมตาอีกครั้ง เขามองไปยังเด็กชายที่เดินตามหาพ่อ แม้ความจริงจะโหดร้าย แต่หัวใจเขายังรู้สึกอบอุ่นเมื่อมองใบหน้าบริสุทธิ์นั้น เขากุมมือหญิงสาวอีกครั้ง ไม่มีคำพูดใดหลุดออกจากปาก มีเพียงน้ำตาที่ไหลเงียบๆทั้งสองคน และสายลมเย็นที่พัดผ่านเข้ามาในเพิงไม้เก่าๆ นั้น เด็กชายภูผามองหน้าทั้งสองคนอย่างงุนงง เขาไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ใหญ่ถึงร้องไห้ เขาเดินเข้ามาใกล้ ยื่นมือเล็กๆไปเช็ดน้ำตาให้แม่ แม่ไม่ต้องร้องนะครับภูผาไม่เหนื่อยเลย เราจะอยู่ด้วยกันแล้ว ใช่ไหมครับ คำพูดนั้นแทงลึกเข้าไปในใจของเศรษฐี ชายชราหันมามองตาเด็กน้อย หนูอยากมีพ่อไหม เสียงเขาสั่นเบา ภูผายิ้มทั้งน้ำตาพยักหน้าแรงๆ อยากครับผมรอพ่อมาตลอดเลย เศรษฐีดึงเด็กชายเข้ามากอดแน่น กลิ่นเหงื่อคลายและฝุ่นจับตัวของเด็กชาย กลับทำให้เขารู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน หญิงสาวนั่งมองภาพตรงหน้า หัวใจปั่นป่วนด้วยความรู้สึกผิดและโล่งใจในเวลาเดียวกัน ฉันขอโทษ เสียงเธอเบาราวกับกระซิบ เศรษฐีพยักหน้า ไม่ได้เพราะการยอมรับ แต่เพราะเขาเข้าใจ เสียงไซเรนของรถตำรวจดังใกล้เข้ามา ผู้คนเริ่มแตกตื่นอีกครั้ง ตำรวจเดินตรงมาหาเศรษฐี ในมือของพวกเขามีแฟ้มเอกสารที่เก็บจากท้ายรถ เราเจอจดหมายสารภาพผิดของคนขับรถครับ เขาเขียนว่าตั้งใจจะหนีไปพร้อมลูกและเมียของคุณ เศรษฐีนิ่งฟัง ไม่แปลกใจอีกต่อไป ตำรวจมองหน้าเด็กชายและหญิงสาว ก่อนจะพยักหน้าให้ ทุกอย่างจบแล้วครับ เศรษฐีพยักหน้าช้าๆ แล้วก้มลงอุ้มน้องสาวของภูผาขึ้นมาแนบอก เธอยิ้มกว้างไร้เดียงสาไม่รู้เลยว่าโลกของผู้ใหญ่นั้นซับซ้อนเพียงใด ขณะเดินออกจากเพิงไม้ มือของภูผาก็จับแน่นกับมือแม่ ท้องฟ้าเริ่มมีแสงแดดลอดผ่านเมฆครึ้ม เสียงลมเปลี่ยนเป็นสายลมหอมอ่อนๆ ในความโกลาหลของอดีต มีแววแห่งการเริ่มต้นใหม่รออยู่เบื้องหน้า แต่ในเงามืดด้านหลังของเพิง เศรษฐีไม่ทันสังเกตว่ามีชายแปลกหน้าอีกคน ยืนมองภาพครอบครัวนั้นเงียบๆด้วยสายตาเย็นเฉียบ ชายแปลกหน้าสวมหมวกแก๊ปปิดหน้า เสื้อแจ็คเก็ตสีดำซีดเต็มไปด้วยฝุ่นและคราบน้ำมัน เขายืนพิงต้นไม้เก่าเหมือนอยู่ตรงนั้นมานาน สายตาไม่ละจากเด็กชายเลยแม้แต่วินาทีเดียว ริมฝีปากเขาขยับเบาๆ พึมพำชื่อภูผา เสียงเย็นของเขาแทรกผ่านเสียงนกร้องยามเช้า ในที่สุดก็เจอ มือข้างหนึ่งของเขาล้วงเข้าไปในกระเป๋าเสื้อ หยิบรูปถ่ายเก่าขอบยับอยู่ยี่ ในภาพนั้นคือหญิงสาวคนเดียวกับแม่ของภูผา แต่ยืนกอดกับชายคนละคนกับเศรษฐี ชายแปลกหน้ากำรูปนั้นแน่น ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความเครียดแค้น เขามองตามครอบครัวที่กำลังเดินห่างออกไป ภาพอบอุ่นนั้นตัดกับพายุภายในใจเขาอย่างรุนแรง เสียงฝีเท้าหนักๆเดินออกจากเงามืด ชายคนนั้นมุ่งหน้าไปยังถนนใหญ่ เขาหยิบโทรศัพท์เก่าๆออกมา กดเบอร์หนึ่งที่ถูกตั้งค่าไว้ล่วงหน้า มันกลับมาแล้วพร้อมกับเด็กนั่น เตรียมทุกอย่างให้พร้อมฉันจะไม่ให้มันหนีไปอีก เขาวางสายหายใจเข้าลึก ก่อนจะเดินหายไปในตรอกแคบๆข้างวัด เบื้องหลังความรักและการกลับมา บางสิ่งที่ถูกปิดซ่อนไว้ในอดีตกำลังค่อยๆคลี่คลายออกทีละนิด และความจริงอีกด้านหนึ่งกำลังจะกลับมาทำลายทุกอย่างที่พวกเขาเพิ่งได้กลับคืน เย็นวันนั้นขณะที่ครอบครัวเล็กๆกำลังนั่งล้อมวงกันใต้ต้นไม้ใหญ่ในลานวัด เสียงหัวเราะของเด็กๆดังแว่วไปไกล ราวกับทุกอย่างกำลังจะเริ่มต้นใหม่อย่างสวยงาม เศรษฐีนั่งข้างภรรยา มือเขากุมมือเธอไว้แน่น สายตาทอดยาวไปยังภูผาและน้องสาวที่วิ่งเล่นใกล้ๆ แต่แล้ว เสียงฝีเท้าหนักก็ดังใกล้เข้ามาจากหลังวัด ชายชุดดำเดินออกมาจากเงาไม้ ใบหน้าเต็มไปด้วยความเยือกเย็น เขาไม่พูดอะไร แค่จ้องมองตรงไปยังหญิงสาวที่นั่งอยู่ เธอเงยหน้าขึ้น ดวงตาเบิกกว้างทันทีที่เห็นเขา ริมฝีปากเธอสั่น คุณมาได้ยังไง ชายชุดดำยิ้มเย็น เธอคิดว่าฉันจะปล่อยให้หนีไปง่ายๆ อย่างนั้นเหรอ เศรษฐีลุกขึ้นยืนทันที คุณเป็นใคร เสียงเขาคมกริบ ฉันคืออดีตที่เขาไม่รู้ ชายแปลกหน้าหยิบบางอย่างออกจากเสื้อ ซองจดหมายเก่าๆปึกหนึ่ง เต็มไปด้วยคราบเลือดและคราบน้ำ เขาคว้างซองนั้นลงพื้น เปิดมันแล้วจะรู้ว่าครอบครัวที่คุณเชื่อว่ามีมันสร้างจากอะไร หญิงสาวหน้าซีดมือสั่นระริก เธอกระซิบเบาๆหยุดเถอะขอร้อง แต่สายตาของเขาไม่แสดงความลังเลเลยแม้แต่น้อย เศรษฐีหยิบจดหมายขึ้นมา พลิกเปิดอ่านช้าๆทีละแผ่น ใบหน้าเขาเปลี่ยนไปทุกวินาที สีหน้าที่เคยสงบค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความตกใจและสับสน ในจดหมายนั้น คือความลับที่หญิงสาวซ่อนไว้มาตลอด10 ปี เกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของภูผา และความสัมพันธ์ลับที่ยืดยาวกับชายตรงหน้า ชายแปลกหน้าก้าวเข้ามาใกล้ กระซิบเสียงเย็นใส่หญิงสาว ถึงเวลาที่ทุกอย่างต้องชดใช้แล้วพิมพ์ เสียงฟ้าร้องดังลั่นขึ้นทันที เหมือนธรรมชาติเองก็สะท้อนความโกลาหลที่กำลังเกิดขึ้นในใจของทุกคน หญิงสาวสะดุ้งเมื่อได้ยินคำกระซิบ ดวงตาเธอสั่นระริกเต็มไปด้วยความกลัว ฉันไม่เคยตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ เสียงเธอสั่นเหมือนจะร้องไห้อีกครั้ง ชายชุดดำจ้องเธอเขม็ง แต่เธอเลือกแล้วพิมพ์ เลือกที่จะหนี เลือกที่จะทิ้ง และเลือกที่จะโกหก ภูผายืนอยู่ไม่ไกล เขามองผู้ใหญ่ทั้งสามคนด้วยความงุนงง มือเล็กๆของเขากุมมือน้องแน่น แม่ใครคือคนนี้ครับ คำถามนั้นแทงใจเธอเหมือนมีด เธอหันไปมองลูก แล้วกลับมามองเศรษฐีที่ยังคงถือจดหมายในมือ ภูผาฟังแม่นะลูก เธอพูดช้าๆน้ำเสียงหนักแน่นทั้งน้ำตา ผู้ชายคนนี้เคยเป็นพ่อแท้ๆของลูก เสียงรอบข้างเงียบสนิท แม้แต่เสียงนกก็หยุดร้อง เด็กชายค่อยๆเบิกตากว้าง หัวใจดวงน้อยเริ่มสั่นไหว เขาหันไปมองชายแปลกหน้าช้าๆ ชายคนนั้นยิ้มเล็กน้อย แต่ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความรัก เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความครอบงำและความเจ็บปวดที่ถูกกักเก็บ แล้วทำไมแม่ถึงหนีเขา เสียงภูผาเบาแต่ชัดเจน หญิงสาวก้มหน้า ริมฝีปากสั่นเทา เพราะแม่กลัว เขาไม่ใช่คนที่ควรเป็นพ่อของลูกอีกต่อไป ชายชุดดำหัวเราะในลำคอ เสียงหัวเราะนั้นเย็นเยียบ ฉันอาจไม่ใช่พ่อที่ดี แต่ฉันเป็นคนที่เธอเลือกเอง และตอนนี้ฉันจะพาลูกกลับไป เขาก้าวเข้าหาเด็กชาย เศรษฐีรีบยืนขวางไว้ทันที คุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้เด็กคนนี้ไม่ใช่ทรัพย์สินของใคร ชายชุดดำหยุดนิ่ง ดวงตาเริ่มเปลี่ยนเป็นแข็งกระด้าง งั้นเราก็ให้กฎหมายตัดสิน แต่ก่อนหน้านั้น เขาล้วงกระเป๋าเสื้ออีกครั้ง หยิบบางอย่างที่ทำให้ทุกคนในที่นั้นตัวแข็งทื่อ แสงแดดสะท้อนกับโลหะเย็นเยียบในมือเขา เป็นมีดปลายแหลมขนาดเล็ก เด็กหญิงที่อยู่ในอ้อมแขนเศรษฐีเริ่มร้องไห้ เสียงเธอเจือปนด้วยความหวาดกลัว หญิงสาวรีบลุกขึ้น ยกมือขึ้นขวาง อย่าทำอะไรพวกเขา ถ้าจะลงโทษก็ลงที่ฉัน แววตาของชายคนนั้นนิ่ง เขามองเธออย่างคนที่เคยรัก และตอนนี้เต็มไปด้วยความแค้น ความเงียบปกคลุมทั่วทั้งลานวัด ทุกคนหยุดนิ่ง และเวลาราวกับหยุดเดินในวินาทีนั้น สายลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน เสียงใบไม้ไหวเบาๆดังเหมือนเสียงลมหายใจสุดท้ายของความอดทน มือของชายชุดดำยังคงกำมีดแน่น สายตาจ้องมองหญิงสาวอย่างไม่กระพริบ เศรษฐีเบียดตัวเข้าขวางหน้าเธอเต็มตัว ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ถ้าคุณแตะต้องเธอหรือเด็กแม้แต่นิดเดียว ผมจะสู้จนถึงที่สุด ชายชุดดำชะงักไปเล็กน้อย เหมือนคำพูดนั้นกระแทกเข้าในความทรงจำบางอย่าง เธอเคยพูดแบบนี้ แต่สุดท้ายก็ทิ้งฉันกับลูกไว้กลางพายุ เสียงของเขาเริ่มสั่น น้ำเสียงไม่ใช่ความโกรธอย่างเดียวอีกต่อไป แต่ปนด้วยความเจ็บลึกในใจ หญิงสาวเดินเข้าไปช้าๆ น้ำตาไหลเต็มสองแก้ม เธอยกมือไหว้เขาด้วยมือที่สั่นระริก ฉันขอโทษ ขอโทษจริงๆ ฉันแค่ไม่อยากให้ลูกโตมากับความรุนแรงและความกลัว ฉันไม่ได้เกลียดคุณ แต่ฉันกลัว ชายชุดดำหลุบตาลง มีดในมือเริ่มสั่น เขาค่อยๆลดมันลงอย่างช้าๆ เสียงร้องไห้ของภูผาดังขึ้น เด็กชายวิ่งเข้าไปกอดแม่แน่น แม่ ผมไม่อยากให้ใครทำร้ายแม่ ผมจะอยู่กับแม่ กับน้อง และพ่อคนนี้ เขาหันไปมองเศรษฐี ชายชราก้มศีรษะช้าๆสบตาเด็กด้วยสายตาอบอุ่น ชายชุดดำมองภาพตรงหน้าด้วยความรู้สึกหลากหลาย เขาไถหลังหนึ่งก้าว น้ำตาหยดแรกไหลลงข้างแก้มที่แข็งกร้าวมานาน บางทีฉันคงไม่ควรกลับมา เขาวางมีดลงบนพื้นหญ้า แล้วหันหลังเดินจากไปช้าๆ ทิ้งไว้เพียงเงาร่างที่ถูกกลืนหายไปในแสงแดดยามเย็น และครอบครัวที่ยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่เริ่มกลับมามีความหวังอีกครั้ง เด็กชายภูผาเงยหน้ามองแม่ แล้วกระซิบเบาๆ แม่ครับ เราจะปลอดภัยแล้วใช่ไหม หญิงสาวพยักหน้า แม้หัวใจยังเจ็บแต่แววตาเธอเริ่มมีประกายอีกครั้ง ChatGPT said หญิงสาวก้มลงกอดลูกแน่น อ้อมกอดนั้นเต็มไปด้วยความรักที่แท้จริง ทั้งน้ำตาและรอยยิ้มปะปนกันอยู่บนใบหน้า ใช่ลูก เราจะปลอดภัยแล้ว แม่สัญญา เศรษฐีนั่งลงข้างๆ ยื่นมือมาแตะแผ่นหลังของเธอเบาๆ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ผมจะไม่ปล่อยให้คุณต้องเผชิญมันคนเดียวอีก เธอหันไปสบตาเขา รอยยิ้มของทั้งสองคือบทยืนยันแห่งความเข้าใจ แม้ความจริงจะเจ็บแค่ไหน แต่ความรักในตอนนี้มั่นคงกว่าที่เคยเป็น ภูผามองทั้งพ่อและแม่ หัวใจของเด็กชายอบอุ่นเป็นครั้งแรกในชีวิต ไม่ต้องเดินเท้าเปล่าท่ามกลางแดดร้อนอีกต่อไป ไม่ต้องร้องเพลงเรียกร้องความรักอีก น้องสาวหัวเราะออกมาด้วยเสียงใส เหมือนรับรู้ถึงความสงบที่เริ่มแผ่เข้ามา แสงแดดยามเย็นตกกระทบใบไม้ ราวกับธรรมชาติเองก็กำลังถอนหายใจโล่งออก แต่ภายในใจของหญิงสาว ยังมีความรู้สึกบางอย่างที่ไม่ยอมจางหาย เธอหันไปมองทางที่ชายชุดดำเดินจากไป ในความเงียบสงบ ยังมีเงาของอดีตที่รอวันกลับมา เงาที่ไม่มีใครลืมได้ลงง่ายๆ เธอกำมือตัวเองแน่น สัญญากับหัวใจว่า หากมันหวนกลับมาอีกครั้ง เธอจะยืนอยู่ตรงนี้เพื่อปกป้องครอบครัวด้วยตัวเอง วันถัดมา ท้องฟ้าแจ่มใส ไร้เมฆ ครอบครัวเล็กๆ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยความเงียบสงบ หญิงสาวตื่นแต่เช้า เธออุ้มลูกสาวออกมานั่งใต้ต้นไม้ มองเด็กชายภูผาที่กำลังช่วยเศรษฐีรดน้ำต้นไม้หน้าวัด ภาพนั้นทำให้เธอยิ้มได้โดยไม่ต้องฝืน อบอุ่นเรียบง่ายและสมบูรณ์ แต่ในใจเธอยังมีคำถามค้างคา เกี่ยวกับจดหมายปึกนั้น เรื่องราวบางอย่างในอดีตที่เธอเองก็ไม่รู้คำตอบทั้งหมด เธอเดินไปเปิดซองจดหมายอีกครั้ง ภายในมีเอกสารฉบับหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะเก่ากว่าทุกแผ่น ชื่อในนั้นไม่ใช่ของเธอ แต่เป็นชื่อของหญิงสาวอีกคน ขวัญฤดี ใบหน้าของหญิงสาวในรูปแนบจดหมาย ช่างคล้ายเธออย่างน่าตกใจ เหมือนเป็นพี่สาวหรือฝาแฝด มือของเธอสั่นเล็กน้อย หัวใจเต้นแรง เธอเดินไปหาเศรษฐี ยื่นเอกสารให้เขาดู เขารับไว้อ่านช้าๆ คิ้วเริ่มขมวดเข้าหากัน คุณรู้จักผู้หญิงคนนี้ไหม เธอถามเสียงเบา เศรษฐีนิ่งไปนาน ก่อนจะเงยหน้าขึ้นช้าๆ ชื่อของเธอคือภรรยาเก่าของชายคนนั้น เธอหายตัวไปก่อนที่เขาจะเจอคน หญิงสาวเบิกตากว้าง คำพูดนั้นทำให้โลกหมุนรอบตัวชั่วครู่ เธอหันไปมองลูกๆที่กำลังวิ่งเล่น คำถามใหม่ผุดขึ้นในใจ เธอเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มากกว่าที่เธอเคยรู้หรือไม่ หรือชีวิตที่เธอคิดว่าเป็นของตัวเองทั้งหมด อาจเป็นเพียงเศษเสี้ยวของเรื่องราวที่ถูกวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้ว เสียงลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน ใบไม้ร่วงลงมาทีละใบ ในขณะที่ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่มีใครตอบ หญิงสาวยืนเงียบอยู่ตรงนั้น สายตาเหม่อมองไปยังภาพเด็กๆที่ยังไร้เดียงสา แต่ในใจเธอกลับเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แล้วถ้าฉันคือคนในภาพนั้นล่ะ เธอถามเสียงเบาเหมือนกระซิบกับตัวเอง เศรษฐีหันมามองเธอทันที สีหน้าเปลี่ยนจากสงสัยเป็นตื่นตระหนก คุณหมายความว่าอะไร หญิงสาวยื่นภาพถ่ายขึ้น นิ้วเธอสั่นเมื่อชี้ไปยังมุมหนึ่งของภาพ ที่มีรอยขีดเขียนจางๆอยู่ตรงหลังภาพ ขวัญฤดี พิมพ์ 2535 เธอสูดหายใจเข้าลึก ฉันอาจไม่ใช่พิมพ์อย่างที่คิด แต่อาจเป็นขวัญฤดีที่หายไปจากชีวิตของเขา เศรษฐีนิ่งอึ้ง เขาย้อนมองอดีตที่ผ่านมา เธอเคยบอกเขาว่าความจำเธอขาดหายบางช่วงหลังอุบัติเหตุ เขาไม่เคยสงสัยจนถึงวันนี้ คุณกำลังจะบอกว่า ชีวิตที่คุณคิดว่าคุณจำได้ อาจไม่ใช่เรื่องจริง หญิงสาวพยักหน้า น้ำตาเริ่มไหลช้าๆ มันอาจถูกป้อนใส่หัวฉันทีละน้อย โดยเขา เพื่อให้ฉันลืมตัวตนที่แท้จริง ขณะนั้นเอง เสียงเด็กชายภูผาก็ดังขึ้น แม่ครับ มีคนมาหา หญิงสาวสะดุ้งรีบหันไปทางประตูวัด ชายแก่คนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น เขาสวมเสื้อชาวบ้านธรรมดามีแว่นตาหนาเตอ ในมือถือสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง คุณคือพิมพ์ใช่ไหม น้ำเสียงเขาเต็มไปด้วยความระแวงแต่มั่นใจ หญิงสาวก้าวออกมา แล้วคุณเป็นใคร ชายแก่เปิดสมุดเล่มนั้น ภายในมีเอกสารและภาพถ่ายเก่าจำนวนมาก ฉันเป็นหมอที่เคยดูแลผู้หญิงชื่อขวัญฤดี ที่หายตัวไปจากสถานบำบัดเมื่อ10 ปีก่อน หญิงสาวเบิกตากว้าง หัวใจเธอเต้นแรงอย่างควบคุมไม่ได้ หมอคนนั้นหยิบรูปหนึ่งขึ้นมา เป็นภาพหญิงสาวนั่งริมหน้าต่าง ใบหน้าในรูปนั้นคือเธอ ไม่มีผิดแม้แต่นิดเดียว หญิงสาวยืนนิ่งราวกับโลกหยุดหมุน ในมือของหมอมีหลักฐานที่ยืนยันสิ่งที่เธอเพิ่งค้นพบ เธอคือขวัญฤดี ไม่ใช่พิมพ์ ความทรงจำที่เธอเคยมี กลายเป็นเพียงเศษเสี้ยวของภาพที่ใครบางคนสร้างขึ้น เธอหันไปมองลูกๆ ภูผายิ้มให้เธอพร้อมเสียงหัวเราะของน้องสาวที่วิ่งเล่นอยู่ใกล้ๆ แม้หัวใจเธอจะสั่นไหว แต่ภาพตรงหน้านั้นมั่นคงและจริงแท้ เธอเดินเข้าไปกอดลูกแน่น น้ำตาหยดสุดท้ายหลั่งลงไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด แต่เป็นเพราะการให้อภัย แม่อาจไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครในอดีต เธอพูดเบาๆพลางลูบหัวลูกชาย แต่แม่รู้ว่าแม่รักลูกทั้งสองคนมากแค่ไหน เศรษฐีเดินเข้ามาข้างเธอ เขาไม่ได้พูดอะไร เพียงแค่มองด้วยสายตาอ่อนโยน ไม่ว่าเธอจะเป็นพิมพ์หรือขวัญฤดี เขากล่าวช้าๆ เธอคือคนที่ฉันรักและเราจะสร้างอนาคตไปด้วยกัน แสงแดดช่วงเย็นสาดส่องลงบนพื้นดิน เงาของทั้งครอบครัวทอดยาวเป็นหนึ่งเดียวกัน เสียงลมพัดผ่านใบไม้เบาๆ เหมือนเสียงกระซิบจากอดีตที่กำลังลาจาก เธอหันกลับไปมองวัดอีกครั้ง ในใจไม่มีความกลัวอีกต่อไป เพราะต่อให้ความจริงจะเป็นอย่างไร ชีวิตของเธออะวันนี้คือชีวิตที่เลือกเองด้วยหัวใจ และนับจากนี้ไป เธอจะใช้ชื่อไหนก็ไม่สำคัญอีกแล้ว ขอแค่ได้อยู่กับคนที่เธอรัก และได้รักในแบบที่เธอเป็น จบบริบูรณ์